นี้เป็นยังไงฮะพิธีฮะเรียบร้อยสมบูรณ์ดี
พิธีวันนี้เรียบร้อยสมบูรณ์ดี เพราะว่าเชิญครูบาอาจารย์มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสก
ครับ ครับ
พระยอดขุนพลด้วย แล้วก็
ครับ
บารมีพระอิศวรเมืองกำแพงเพชร
ครับ
พระร่วงนะ ก็ได้อัญเชิญมาปลุกเสก พระยอดขุนพล
ครับ
นะเศรษฐีชากังลาว
ครับ คุณเสน่ห์นะครับนะก็ผู้ที่ดำเนินการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ได้จุดธูปเทียนที่เครื่องบวงสรวงนะครับ
สอิมินา สักการเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักการเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักการเรนะสังฆังอภิปูชยามิโองการปิตุนาขังอุปนังพรหมาสหปฏินามังอาทิกเปสุอาภ พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โล กุ
นะครูบาโชคชัยวัดเชตวนารามน้ำดิบนะครับ
ต โร วัต ว สัง
น้ำเมตตาจุดเทียนชัยนะครับ
มัคคะพลัตโต จะอิเจ
ในพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล
ตังรัตนา ต ยังเอตัสสะอานุภา
พระ ยอดขุนพลนะครับ
นะสัพพ
พายแม่เศรษฐี
ทุ กขา อุปัตถวา
56 นาง หลังยัน
ต รายาจนะ
บัวบางใบนะครับ
สันตุสัพพโสที
ยันแม่บัวบางใบนะครับ
ภ วันตุเต หลวงพ่อโชคชัยได้ทำพิธีจุดเทียนชัย เทียนมงคลซ้ายขวา แล้วก็เทียนพระพุทธวิปัสสีเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปก็ทางทีมผู้สร้างโยมเสน่ห์ จุดเทียนนวหรคูณ9เล่ม หลังจากนั้นก็จะจุด เทียนธาตุทั้งสี่ ซึ่งประจำอยู่ทั้งสี่มุมราชวัตร ก็จะเป็น เทียน ธาตุดินน้ำลมไฟ แล้วก็พร้อมด้วยเทียนน้ำพระพุทธมนต์
คุณเสน่ห์นะครับผู้ดำเนินการจัดสร้างนะครับนะจุดเทียนน้ำมนต์ ถวายครูบาโชคชัยนะครับท่านจะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะ
Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ครูบาโชคชัยวัดเชตวนารามน้ำดิบนะครับ ท่านกำลังนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลยอดขุนพลด้านหลังยันต์มหาเสน่ห์แม่นางบัวบังใบนะครับนะ ก็เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความสนใจจากนักสะสมอยู่ในขณะนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะพิธีฮะ
Nibbānasacchikiriyā etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ patto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. โชคชัยได้ดับเทียนชัย
ครับหน้าท่านนาเทียนน้ำมนต์นะครับนะดับแล้วนะครับ
โยมธูปเทียนท่านได้
เดี๋ยวท่านจะเมตตาดับเทียนชัยนะ
ดับเทียนน้ำพระพุทธมนต์ นะครับน้ำพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะได้ดับเทียนชัย Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ.
เทียนชัยได้ถูกดับแล้วนะครับนะเทียนซ้ายขวานะครับ
Dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke
ครับนะครูบาโชคชัยนะครับนะก็ พรมน้ำมนต์แล้วก็โปรยข้าวตอกดอกไม้ที่มณฑลพิธี นะพุทธาเทวาภิเษกนะครับนะวัตถุมงคลยอดขุนพล พายแม่เศรษฐี35นาง หลังยันมหาเสน่ห์แม่บัวบางใบ
จะสุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเณ